ดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆanimal สัตว์ป่าของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำการแปลงโฉมนะครับ เปลี่ยนสีเจ้าเพื่อนเพื่อนของเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวรอชมกันก่อนเลยนะครับ นี่โอ้ว้าวเอ้ยนี่เบื้องต้นนะครับ ทุกคนเดี๋ยวรอดูชมตอนจบ เราจะมีสีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินได้ดีกว่านะครับวู้โอเค let's go yeah oh my god สวยงามวู้ฮู้ Yeah, elephant red สีแดงวู้สวยงามจริงๆเลยทุกคน Yeah. โอ้เงาวับเลย สวยมาก โอ้สวยงามวู้ฮู้แจ่มมากเลยทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกตัวต่อไปแล้วกันวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ